หมดคืนแล้วล่ะ
ไปหาก่อนเขาไปไป
พี่นี่พี่นี่หอดบ้านยัง ซื้อเบียร์มาให้หมุนแน่สี่ขวดว่า
ตอนเย็นอยู่กับ พ่อต้อมนะแม่จะไปเที่ยว
ไม่ให้ไป
มีเด็กน้อยมาแล้ว คิดถึงไหม คิดหอดหมอลำหอมหอม
ไม่ให้ไปหาแม่
แม่กองอ่ะ เออใส่แม่กองมาใส่แม่กองเลย
จะไปไหนเนี่ย
สวัสดีคร
หาไม่ยุ้ยไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ับ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
โอ้ยตายแล้วตายแล้วไม่หาแม่
ไม่ให้ไป
คืนนี้จะนอนกับใคร
สวัสดีครับ
นี่ก่อนนะ
คิดหอดแม่เพื่อน
เอากูไปหาเขาคุณเขาอยู่
ลูกศิลปิน
บอกบอได้เป่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
ไปหาก่อนเขาไปไป
พี่นี่พี่นี่หอดบ้านยัง ซื้อเบียร์มาให้หมุนแน่สี่ขวดว่า
ตอนเย็นอยู่กับ พ่อต้อมนะแม่จะไปเที่ยว
ไม่ให้ไป
คิดหอดแม่หอมหอม
นี่ยังอ่ะโอ้แป้งย่าอยู่
ติดแป้งแม่อยู่
ออกวะนะ
ไม่ให้ไปมาสั่นกันซื้อกัน ไม่ได้ไปใส่ดอกช่วงนี้ลูก
ช่วงนี้นะคะอยู่กันในช่วงแรกๆของวัน
น้องซีแกรมนะคะมาถึงแล้วนะเมื่อกี้หอดแม่เพื่อน
เสียงน้องพี่แม่มาแล้วลอยมาหาแน่ได้บ่
ลากเอาดิลากเอา ก็ถามฉันมาว่าเจ้ารถอะไรผมแดนเซอร์ใหม่เจ้าก็เลยมา
ลำซิ่งอ่ะ
แอบเสื้อผ้าฉันแน่นอนนั่ง
ไปดูซิไปหาพี่เกดไปหาพี่เกด ถามหาเราเนี่ยคำพร วัน
ที่เป็นอะไร
คำพร เรื่อยได้ยังไงเนาะ
มีกันไกร นี่เอาน้ำไปให้น้อง ใส่ถุง
ไม่ต้องกินลึกนะกินแค่ถุง กินแค่ถุงเฉยๆพอ
ทำไมหลายชั้นจังเลยเนี่ย
ได้เลยนะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดจ้ะ
ลำเสียง เพื่อนห้ามพ่อลำเสียง ครับ ฉลอง
กูมีหลายแล้ว
ก็มีอะไรแล้ว
นี่แหละ
นี่นี่นี่อยู่ฝาในโลกระวังนะ ค่อยๆกินน้องนะ
ว้าว น้องเป็นอะไร อ้า
น้องเป็นปลาวาฬแล้วก็จะเป็นปลาทูของหนูมีอะไรข้างในด้วย
นี่ไงมีชื่อด้วย
รูดซิปรูดซิปมีอะไรข้างในเอาไปอวดแม่ยุ้ยไปเข้าไปเปิดให้แม่ยุ้ยดู
ฟังหน่อยนะจ๊ะ สรุปโทรศัพท์มันไม่ได้เป็นไรอ่ะ
เหรอ
เพราะ ไอโฟน แบตมันช้าชาร์จอยู่แล้ว ข้างในอะบอกว่ามีผ้าห่ม
เอาไปโชว์แม่ยุ้ยเอาไปโชว์แม่ยุ้ย
วันนี้โชว์สารวัตรไหม
ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
แต่แม่ปียังไม่แต่งตัวเลย มีพี่น้องแล้วนะจ๊ะ
ได้น้องแล้ว
แม่
ได้อะไรมาอีก
ได้ลำซิ่ง
น้องอะไรนะ
น้องลำซิ่ง
อ๋อ ไหนมีมีเขียนว่าอะไรบ้างอะ มีนะข้างๆเนี่ย
น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกผมรักที่แม่กลอง
ยินดีกับซิงเกิลใหม่หนูด้วยนะ เพิ่นกินหอดแม่เพิ่นทำห้วนหนูลืมมาหมอลำมาใช่ไหม หนูลืมมาหมอลำมาใช่ไหม
ลืมเลย รีบมาก
แต่นี้หนูเอาไปได้ตลอดมันมีผ้าห่มด้วยข้างในหนูก็จะได้เอามาแค่ตัวเดียว ไม่หา
แม่กองอยู่ใน
เปิดดูเลย เช็คด้วย
เอาใจแล้ว
ชินจังนะคะมาถึงแล้วนะคะกับน้องซีแกรมนะคะมาพร้อมบอลนะคะเดี๋ยวตอนนี้คุณนายแม่ก็จะแต่งหน้านะคะ กินหอดหมอลำหอมหอม
แม่ไปหาแม่
สวัสดีค่ะ
หาไม่ยุ้ยไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วไปหาแม่ ตัวนี้จะนอนกับใคร
สวัสดีครับ
นี่ก่อนนะ
กินหอดแม่เพื่อน
มันนี่ให้แม่ก่อน โอ้ย ตัวตัวนี่ตา
เอากูไปหาเขาบุญเขาอยู่
น้ำตาเลยไหลอีหลีเลยลูก
พูดเขาอยู่
บอให้เขาแซงหมดขึ้นแล้วล่ะ
ไปหาก่อนเขาไปไป
พี่นี่หอดป่านยัง ซื้อเบียร์ไม่ผมแน่สี่ขวดว่า
ตอนเย็นอยู่กับ พ่อต้อมนะแม่จะไปเที่ยว
ไม่ให้ไป
<laughs>
กินหอดแม่หอมหอม
นี่ยังอ่ะโอ้แป้งย่ายอยู่
ติดแป้งแม่อยู่
ออกวะนะ
ไม่ให้ไปมาสั่นกันซีกละหนึ่ง ไม่ได้ไปใส่ดอกช่วงนี้มีลูก
ช่วงนี้นะคะอยู่กันในช่วงแรกๆของวัน
น้องซีแกรมนะคะ มาถึงแล้วนะมันกินหอดแม่เพื่อน
เสียงน้องพี่แป้งมาแล้วลอยมาหาแน่ได้บ่
ลากเอาดิไปลากเอา
ก็ถามฉันมาบอสจะเอารถอะไรขนแดนเซอร์ใหม่ฉันก็เลยว่า
ลำซิ่งล่ะ
นั่งตะแกบเสื้อผ้าฉันแน่นอนนั่งต้องทีมฉันนั่งตำรวจ
ไปดูซิไปหาพี่เกดไปหาพี่เกด ถามหาเราเนี่ยทำพร ว่าน
เดี๋ยวรู้ที่เป็นอะไรอ่ะ
ทำพร เรื่อยได้ยังไงเนาะ
พี่จักไก่ พี่นี่เอาหน้ากากให้น้องหน่อย ใส่ถุงน่อง
ไม่ต้องกินลึกนะกินแค่ถุง กินแค่ถุงเฉยๆพอ
ทำไมหลายชั้นจังเลยเนี่ย
ได้เลยนะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดจ้ะ
อะไรลูก เอียง
ลำเสียง
ป้า
เพื่อนห้ามพรลำเสียง ครับ ฉลอง
มีของครูไหมเนี่ย ไอ้ครูป่ะ
กูมีหลายแล้ว
ก็มีอะไรแล้ว
นี่ไง
นี่นี่นี่อยู่ฝั่งนี้ลูกระวังนะ ค่อยๆกรีดน้องนะ
ว้าย น้องเป็นอะไร อ้า
น้องเป็นปลาวาฬแล้วก็จะเป็นปลาทูของหนู มีอะไรข้างในด้วย
นี่ไงมีชื่อด้วย
รูดซิปรูดซิปมีอะไรข้างใน เอาไปอวดแม่ยุ้ยไปเข้าไปเปิดให้แม่ยุ้ยดู
ฝากหน่อยนะจ๊ะ สรุปโทรศัพท์มันไม่ได้เป็นไรอ่ะ
เหรอ
เพราะ ไอโฟน แบตมันช้าชาร์จอยู่แล้ว ข้างในอะบอกว่ามีผ้าห่ม
เอาไปโชว์แม่ยุ้ยเอาไปโชว์แม่ยุ้ย
วันนี้โชว์สารวันไหม
ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
แต่แม่หมียังไม่แต่งตัวเลยอะ มีพี่น้องแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ได้น้องแล้ว
แม่ ได้ลำซิ่ง
น้องอะไรนะ
น้องลำซิ่ง
อ๋อ ไหนมีมีเขียนว่าอะไรบ้างอะ มีนะข้างๆเนี่ย
น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกผมรักที่แม่กลอง
ยินดีกับซิงเกิลใหม่หนูด้วยนะ เพิ่นกินหอดแม่เพิ่นทำห้อน หนูลืมมาหมอลำมาใช่ไหม หนูลืมมาหมอลำมาใช่ไหม
ลืมเลย รีบมาก
แต่นี้หนูเอาไปได้ตลอดมันมีผ้าห่มด้วย ข้างในหนูก็จะได้เอามาแค่ตัวเดียว ไม่หา
แม่กอง
เปิดดูเลย เช็คด้วย
เอาใจแล้ว
ชินจังนะคะ มาถึงแล้วนะคะกับน้องซีแกรมนะคะ มาพร้อมบอลนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณนายแม่ก็จะแต่งหน้านะคะ